สวัสดีเช้าวันเสาร์กับ Motogp review นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยคลิปเมื่อวานนะฮะที่เราพูดถึงเรื่องของโยฮัน ZARCO เนี่ยอยากที่จะไปอยู่ทีมโรงงาน Honda นะครับ มาวันนี้นะฮะใบเลื่อยของโยฮัน ZARCO ไม่รู้จะทู่หรือเปล่านะครับ ต้องไปลับให้มันคมหน่อย ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่เมื่อวานนี้วันศุกร์นะครับในการซ้อมวันแรกของ MotoGP ที่ฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ทางด้านของ LUCIO เชชิเนโลเนี่ยออกมาพูดเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ของโยฮัน ZARCO เชชิเนโลเนี่ยเมื่อวานนี้วันศุกร์เนี่ยออกมาพูดนะครับเรื่องนี้เนี่ยเขาพูดเหมือนประมาณว่าแบบโยฮัน ZARCO เนี่ยแหละอยู่กับ LCR Honda นะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านทีมงาน ในเรื่องของทางด้านของวิศวกรตัวรถ หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมเนี่ยในทีมงานของทางด้าน LCR Honda เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วสำหรับตัวของโยฮัน ZARCO คือทางด้านของ LUCIO เชชิเนโลเนี่ยก็ยังมีการพูดต่อเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีอยู่คำนึงเนี่ยเขาบอกว่าประมาณแบบยังก็ต้องทำงานร่วมต่อไปกับ ZARCO อยู่นะ คือฟังมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยน่าจะตีความหมายไปในแนวทางเดียวกันนะครับ คือประมาณแบบว่าเหมือนจะแบบไม่ค่อยอยากให้ไปเหมือนกันนะณตอนนี้นะครับสำหรับตัวของ LUCIO เองเนี่ยซึ่งแน่นอนแหละการที่เขาพูดมาแบบนี้ครับหมายความว่าเอ๊ะ ZARCO เนี่ยตอนนี้อยู่กับทีม LCR Honda ก็จริง แต่ว่าในเรื่องของทางด้านของทีมงานเอง รวมไปถึงในเรื่องของวิศวกรตัวรถ หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมอะไรณตอนนี้เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าจำเป็นต้องไปหรออะไรประมาณนี้ครับ เหมือนกับแบบว่าไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนนะสภาพแวดล้อมใหม่อีกทีนึงอะไรประมาณนี้ แต่ถึงแม้ว่าทางด้านของ LCR Honda เนี่ยจะเป็นทีมอิสระเป็นทีมสนับสนุนให้กับทีมโรงงาน Honda ก็จริงนะครับ แต่ทว่าในเรื่องของอาเครื่องยนต์หรือว่าชิ้นส่วนวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบเดียวกันกับของทีมโรงงาน Honda ณจุดนี้เองเนี่ยผมคิดว่าทางด้านของ LUCIO เซซิเนโลเนี่ยมองจุดนี้ด้วยว่ามันก็ไม่ได้ค่อยมีความแตกต่างอะไรมากมายนะที่จะเป็นแบบเอ๊ะทำไมถึงจะต้องไปทีมโรงงานด้วย คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน คือทั้งสองคนนี้ตัวของ LUCIO เซซิเนโลเองเนี่ยก็มีความคิดอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ แต่ทางด้านของตัวนักแข่งเองเนี่ยอย่างโยฮัน ZARCO เนี่ยก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งซึ่งแน่นอนแหละชีวิตของนักแข่งคนคนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเนี่ยชั่วชีวิตเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นแชมป์ MotoGP เลยสักแชมป์หนึ่งสักปีหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดชั่วชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยเขาได้เข้าไปอยู่ในทีมโรงงานเนี่ยผมว่านั่นแหละน่าจะถือว่าเป็นเรื่องของความประสบความสำเร็จแล้วสำหรับตัวเขาอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งผมก็คิดอีกแบบนึงครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเหมือนกันการที่นักแข่ง MotoGP เองเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในทีมโรงงานเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างเครดิตและกันเหมือนกับแบบมีดีกรีมีศักดิ์ศรีนะว่าตัวเองนั้นได้อยู่ทีมโรงงานด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับการที่ได้เข้าไปอยู่ในทีมโรงงานนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นแบบไก่กาอาราเล่อะไรใช่ไหมฮะซึ่งแน่นอนคุณก็ต้องมีฝีมือด้วยคุณถึงจะได้เข้าไปอยู่ในทีมโรงงานนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งแล้วกันนะที่ทำให้โยฮัน ZARCO นั้นเนี่ยอยากจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันที่จะเข้าไปอยู่ในทีมโรงงาน Honda อะไรประมาณนี้นะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยทางด้านของ LICIO เซซิเนโลเองเนี่ยการที่ ZARCO เนี่ยจะตัดสินใจอะไรไปหรือว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ภายภาคหน้าเนี่ยแน่นอนฮะทางด้านของ LICIO เซซิเนโลเนี่ยก็พร้อมที่จะน้อมรับคำตัดสินใจของแต่ละฝ่ายด้วยอันนี้ก็ถือว่าแฟร์ๆดีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนฮะเขาก็ไม่อยากให้ไปหรอกเพราะอะไรเพราะว่าณตอนนี้เนี่ย LCR Honda ผมว่าดีขึ้นนะตั้งแต่โยฮัน ZARCO มาปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับคือเริ่มต้นดีตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเราได้เริ่มเห็นเวลาของ LCR Honda นั้นดีขึ้นนะปีนั้น พอมาปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดโยฮัน ZARCO ไม่อยู่สักคนนึงเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับ LCR Honda อ่ะทุกคนลองคิดดู ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันอยู่ใน point มันอยู่ในจุดที่กำลังดีอยู่แล้วนะสำหรับ LCR Honda ถ้าเกิดขาด ZARCO ไปสักคนนึงเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับ LCR Honda ซึ่งแน่นอนละก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับในการ หานักแข่งเองปรับจูนเซ็ตรถอะไรประมาณนี้และคิดดูแล้วกันว่านะตอนนี้คู่แข่งอย่าง Yamaha เนี่ยก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะอย่างฟาบิโอ กวาตาลาโลนี่ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะฮะในรอบซ้อมเมื่อวานนี้วันศุกร์แล้วเป็นยังไงถ้าเกิด ZARCO ไม่อยู่นะตอนนี้นี่แหละนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันสำหรับ LCR Honda ซึ่งจะไปหวังกับนักแข่งอีกคนหนึ่งอย่างก้องสมเกียรตินะตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับก้องสมเกียรติก็ยังไม่ได้นะฮะจะมาแทนโยฮัน ZARCO นะตอนนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ZARCO เองเนี่ยเมื่อคลิปเมื่อวานนี้นะครับที่ผมลงไปเนี่ยที่ตัวของ ZARCO เองเนี่ยมีการพูดถึงเครื่องล่าสุดของ Honda ที่จะเอามาใช้ในการแข่งขันที่สนามนี้ที่ฝรั่งเศสเนี่ยแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้ด้วยนะครับโดยทางด้านของ LICIO เซซิเนโลเนี่ยแกก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแกบอกว่า เรื่องนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเขา แหมพูดแบบนี้นะครับ LUCIO ก็เหมือนกับสื่อนะฮะออกไปให้ทางด้านของ ZARCO เนี่ยได้รู้เหมือนกันนะครับว่าเหตุใดที่ ZARCO นั้นเนี่ยไม่ได้ทำการทดลองเครื่องล่าสุดของทางด้าน Honda ที่ฝรั่งเศสนี้นะฮะก็แน่นอนครับก็เข้าใจกันได้นะครับทั้งสองคนว่ามีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเกิด ZARCO ไปแล้วจาก LCR Honda เนี่ยแน่นอนฮะ LCR Honda เนี่ยจะต้องมานั่งกับเริ่มต้นใหม่มาเริ่มกับความท้าทายใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้ก็วันเสาร์นะครับอย่าลืมดูนะสำหรับ MotoGP นะครับสำหรับรอบซ้อมวันที่สองแล้วก็รอบ Qualify นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ